ศรัณยู วินัยพานิช ชื่อเล่นไอซ์ มีส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบสี่ กิโลกรัม พูดถึงความหล่อนั้นเกินร้อยละครับ ฉายาเจ้าชายแห่งรอยยิ้ม ยิ้มตลอด ยิ้มหล่อ เป็นนักร้องที่ยิ้มน่ารัก ศิลปินเดี่ยว แนวเพลงที่ร้อง สตริงไทยร็อก ป๊อป มีชื่อเสียงจากการชนะเลิศในรายการ First Stage Show ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อยู่ในวงการบันเทิงนานแล้วประมาณ ยี่สิบสอง ปี ไอซ์เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดชัยนาท เป็นบุตรของนายสมยศและนางกันทิมา ทั้งพ่อและแม่เป็นข้าราชการครู ถึงว่าล่ะครับท่านผู้ชม ไอซ์ทั้งเก่ง ทั้งมีความสามารถ รูปร่างหน้าตาดี หล่อ เท่ ทาเลนต์ ขี้เล่น และยิ้มตลอด ไอซ์มีพี่น้องด้วยกันสามคน จบระดับปริญญาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกการแสดงและกำกับการแสดง จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประสานมิตร การศึกษาดีนะครับ การได้เข้ามาสู่วงการบันเทิง จากการเป็นพรีเซนเตอร์กับสวนส้มทรายทอง เป็นพิธีกรสนามรายการไวคลับ ไอซี กาเมโช ศูนย์วัยรุ่น และยังเคยจัดรายการวิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้า ไอซ์ได้เข้าร่วมแข่งขันและได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการแข่งขันและได้ออกเพลงแรก คนมันรัก เป็นเพลงแจ้งเกิดให้กับไอซ์เลยนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อมาไอซ์ได้เข้าร่วมโครงการร้องเพลงหลายอัลบั้ม และได้ออกอัลบั้มเดี่ยวของตนเอง อัลบั้มแรก ภายใต้ที่ชื่อว่าไอซ์ ศรัณยู มีเพลงดังประจำอัลบั้มนี้ก็คือ คนใจง่าย คนใจง่ายเป็นเพลงดังของไอซ์ และเป็นอัลบั้มมีเพลงประกอบละครในเรื่องด้วยแรงแห่งรัก คือเพลงกลับมาได้ไหม ตามมาด้วยเพลงคนดีๆทำไมไม่รัก ทั้งสามเพลงได้รับความนิยมอย่างสูงจากแฟนเพลง หลังจากที่ไอซ์ได้ออกผลงานเพลงออกมา เพลงก็ดัง ไอซ์ได้ทำสัญญาเป็นนักร้องในสังกัดของ จี เอ เอ็ม Grammy เป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกเลยนะครับ มีเพลงดังๆ ชุดแรกก็คือ คนใจง่าย คนดีๆทำไมไม่รัก คนมันรัก เป็นต้น ต่อมาไอซ์ได้มีโอกาสเข้าร่วมในโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับประเทศญี่ปุ่นและประเทศเกาหลีใต้ ด้วยความที่เป็นคนยิ้มตลอดและยิ้มหล่อ แฟนสาวชาวญี่ปุ่น จึงตั้งฉายาให้ว่าเจ้าชายรอยยิ้มเลยล่ะครับท่านผู้ชม ไอซ์และเพื่อนอย่างเป๊กผลิตโชค และออฟปองศักดิ์ได้รวมกลุ่มด้วยกัน เพื่อที่จะก่อตั้งเป็นกลุ่มศิลปินชื่อเป๊กออฟไอซ์มีผลงานเพลงดัง เช่น แค่คนโทรผิด นอกจากผลงานเพลงแล้วไอซ์ยังมีผลงานทางทีวีให้ได้เห็นหน้ากันบ่อยๆ ก็มีทั้งที่เป็นพิธีกรนักแสดงและอื่นๆ ท่านผู้ชมหากรักและคิดถึงไอซ์ก็สามารถที่จะติดตามได้นะครับทางทีวี ค่ายเพลงที่สังกัดนั้นก็คือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy อยู่ภายใต้การดูแลของ Grammy Gold ค่ายเพลงลูกทุ่ง ผลงานเพลงอัลบั้มประมาณ หก ชุด ตัวอย่างเพลงดังของไอซ์คนมันรัก คนใจง่าย กลับมาได้ไหม อย่าไว้ใจความเหงา คนดีๆทำไมไม่รักเป็นต้น เพลงประกอบละครประมาณ เก้า เรื่อง ตัวอย่างบุพเพสันนิวาส กริ่งกาสลอน เหนี่ยวหัวใจสุดกายปืน และผลงานแสดงคอนเสิร์ต ผลงานการแสดงละครโทรทัศน์กว่า เจ็ด เรื่อง ก็เป็นธรรมดาของนักร้องนักแสดงดาราที่มีความสามารถนะครับท่านผู้ชม ไอซ์ได้รับรางวัลทั้งหมด เจ็ด รางวัล ตัวอย่างรางวัลชนะเลิศ เอ็ม ซี Search ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า Champ of the Year รายการ First Stage Show ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รางวัลศิลปินชายสุดฮิตแห่งปีนั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของนักร้องนักยิ้ม เจ้าชายแห่งรอยยิ้มครับ นโยบายของเราให้ความบันเทิงให้ความรู้เน้นคุณภาพ ขอบคุณที่ติดตามช่องพาเจริญ พบกันใหม่คลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ